ร่วมเปิดศึกโดย อิชิตันกรีนทีน้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าดร.จิว G5 Essence Plus ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารบอดี้คีบายนิวทริไลท์จากแอมเวย์ ไทยประกันชีวิต
เอาละครับคุณผู้ชมครับเรามาเปิดศึกกันต่อนะครับเปิดศึกข้อที่2
ราศีใดในช่วงนี้ รักเก่าไป รักใหม่มา
เป็นเห็นไหมวันนี้จะเสกให้พี่มารักกับหนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว หนูไม่
และพี่หนูเล็กตอบว่าราศี
ตอบแล้ว
แย้มเว้ย
เนี่ยไอ้พวกข้อความรักเนี่ยแยมชอบได้
คือรู้สึกว่าน้องแยมอ่ะเขาหน้าแห้งๆนะช่วงเนี้ย พี่สังเกตเอาเอง
พูดเหมือนรู้อะไรเป็นตุเป็นตะ
ไม่รู้อะไรเลยแต่เดาค่ะเดา
โอเคอยากให้เป็นแยมว่างั้น
ไม่ได้อยากให้เป็นแต่เดา
โอเค
แล้วตัวตอบว่าราศี
มังกร
ทำไมรักเก่าเขาจะไปรักใหม่เขาจะมาคืออะไรจ๊ะ
ไม่คือเอาจริงๆผมก็ไม่รู้จะตอบใครด้วยประเด็น
อ๋อใช่แล้วอยู่ดีๆพี่ออโต้ก็ถามว่าออนโสดไหมออนโสดค่ะเขาเลยเขียนเลย
ใช่ก็แปลว่าอาจจะมีแบบรักใหม่ก็ได้
เข้ามา
แต่ถามว่าเคยมีแฟนไหมก็บอกว่าโอเคมันเสียคนเก่าไปแล้วอาจจะ เว้นเวลาหน่อยแต่ก็อาจจะมีคนใหม่เข้ามาฮะ
พี่ฝน พี่น้องอัพ
เมื่อกี้ที่ถามว่าแล้วถ้าคนโสดที่ไม่มีล่ะก็บอกก็จะได้มีความรักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยว่าเอ้ยน้องเขาอายุก็27แล้วนะน่าจะมีความรักเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อาจจะมีความรักเป็น
แล้วเหมือนกับ
เป็นครั้งคราวก็ได้เปล่า
อุ้ยสองครั้งคราว
เขากำลังมีชื่อเสียงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นก็จะมีคนน่ารักน่ารักคนดีๆเดินเข้ามาหาเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะมาถึงน้องหวายค่ะ
ขอตอบเป็น
ราศี เมษ
เด่นคุณ
และเขียนว่าเด่นคุณ
ทำไมถึงเป็นเด่นคุณ
นี่ให้ถือว่าให้เกียรตินะอินเตอร์ขึ้นมาเลย
คือรู้สึกว่าเหมือนแบบเขาทำตัวระแวงระแวงยังไงก็ไม่รู้เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหรือเป็นเขาอะไรอย่างงี้หรือเขารู้สึกว่าเป็นเขา
โลกนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกแม่สาว
ก็นี่ไงอาจจะเป็นเธอจริงๆ
ไม่ได้
ไม่คิดว่าเป็นเราใช่ไหม
ไม่
นี่
รักมั่นคงดีไม่มีปัญหา
ไม่ก็7 ปีแล้วอะค่ะ
มาถึงเด่น
แดนคน นี่ครับผมราศีทน
โอเค
คือเรื่องมีอยู่ว่าตอนที่คำถามได้ออกมานะครับผมพี่แชคกี้เขาทำแบบประมาณว่าสาธุขอให้เป็นฉัน ซึ่งอันนั้นคือรักเก่าไป รักใหม่มาเนี่ย
คุณเหรอ
รักใหม่มาเนี่ย นี่ไง คุณรู้หรือเปล่าว่าสมัยเขาเข้าวงการแรกๆนี่ผมเคยแอบปลื้มเขา ไม่ชมว่าเขาสวยเนี่ยคุณก็ นานมาแล้วนานมาแล้วแกนก็ราศีตุลเหมือนกันอ้าวเอาแล้วแล้วเขาก็เนี่ยดูดีดูสวยอะไรเงี้ยนะลงเขาก็จ้องอยู่อย่างเดียวอย่างเงี้ย
เคยพาเขาเข้าโรงแรม
นั่นมันแค่ละครคุณจะเอามาพูดไม่ได้ขอตอบว่าราศีตุลคุณแจ็คกี้ครับผม
ครับผม
ว่าไงจริงๆอ่ะผมจะไม่ตอบคนนี้หรอก คราวนี้เด่นดอกประดู่เขาอยู่ใกล้ๆผมด้วยนะฮะ
เด่นคุณ
ครับผมเขาก็ซิบบอกคนนี้คนนี้ คนนี้เชื่อผมคนนี้แน่นอนเลย ผมก็เลยต้องเขียนตามเขา
ครับ
และนั่นคือราศี กัน แยมเอ้าเขียนตามเขา
ผมเป็นเพื่อนเขา มา
เขาเป็นคนกระซิบผมบอก แยม
แต่เจ้าตัวเขาไม่ตอบนะ
แต่เป็นคนยุให้ผมเขียน
คนนี้
ไปบอกให้เขาตอบแยมแล้วทำไมตัวเองไม่ตอบแยม
เชื่อผมได้ทงได้ทง
ได้ทงแล้วไม่ตอบล่ะ
เอ้า ได้เลย นักเลงเขาไม่ข้ามหัวกัน
เอาป๋าก็เขียนตามน้องโอเค
เพราะผมไม่รู้จะตอบใครดุงโน้ตก็ไม่ได้แช่งหรือไม่ได้อะไรนะ ผมเจอใครยุไม่ได้ผมอ่อนไหวผมใจเทียน
ป๋าโน้ตบอกว่าเดี๋ยวจะไปแช่งคนอื่นเขาอันนี้บอกใช่แต่ที่ตอบคือเห็นคุณนะ
ไม่เป็นไรวันนี้มันเป็นบางทีมันอาจจะไม่ใช่เราในนี้ก็ได้
แต่แจ็คกี้ตอบว่าราศี ตุลแจ็คกี้
อ้าว คือตอนนี้หนูไม่มีแฟนเหรอ
ไม่มี
โสดมากี่ปี
ไม่แน่ใจเลยแต่นานแล้วอะค่ะ
คำว่าไม่แน่ใจคือเราไม่รู้ว่าคนไหนไงเหรอ
หลายคนเหรอ
ไม่ใช่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
มีใครมาส่งมันที่
กอง
ไม่มีมันมากับผู้ติดตาม
ใครรอที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นคือใคร
โฟร์ซีซั่นคือใครอ่ะ
ใครที่ไปรอ
หนูไปกับเพื่อนอันนั้นเพื่อนหนูไม่ได้รอกันไปด้วยกัน ใช่
เรานี่ไปรู้เรื่องเขาอะไรเยอะแยะมากมายโสดมากี่ปีแล้วเอาความรู้สึกมันแห้งเหี่ยวมากี่ปีละ
หุยนานแล้วอ่ะน่าจะแบบเป็นปีได้อ่ะประมาณปีได้ใช่ที่ตัดสินใจตอบตัวเองอ่ะเพราะรู้สึกว่ามันหมิ่นเหม่จะไปแช่งคนอื่นแล้วเรามั่นใจว่าเราโสดก็เอาเราก่อนละกันจะได้ไม่แบบไม่ไปแช่งคนอื่น
เพราะเราก็ถ้าเกิดมีชายหนุ่มมาก็ดี
ก็รักใหม่ไปเลย
happy
ใช่ไปถึงอัพค่ะ
มาถึงอัพค่ะ
ราศีกัน แยม
อุ้ยคนตอบน้องแยมเยอะเหมือนกันนะ
ไม่คือผมคิดว่ามัน ตีความเองอ่ะมันเหมือนอวยพรนิดนึงนะว่าแบบว่าถ้าคือเคยเจอแยมมาก่อนแล้วแยมสวยมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็คือแยมสวยขึ้นเรื่อยๆเลยเชื่อว่ามีทั้งคนดีและคนไม่ดีที่เข้ามา
โอ้
ก็ขอให้ถ้าเจอคนไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยขอให้เขาจากไปจากชีวิตแล้วเจอแต่คนดีๆ
ตอนนี้แยมก็โสดถูกไหม
ไม่โสด
ไม่หมายถึงว่า แบบใครมาแบบรังควานเราก็ไม่มีแล้วไง
ไอ้อัพ
แล้วตอนนี้แฟนเขาดูอยู่ด้วยนะเราก็บอกอ๋อ บอกว่ามีทั้งคนดีและไม่ดีถามว่าเขาไม่ดีใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเขามา
เคยดู เตรียมตัวเลย
เดี๋ยวเขามา
ไม่อยากโดนสปาร์ต้า ยืนเล่นแถวกัน3ตัวแบบนี้กินแบบทิกแท็กโททักเอกทักเอกทักทักเอกทักอะไรเขา พี่แจมตลอดเลย
มาเต้นกับเขาด้วย
ต้องการซีนเดียว
มาที่9ค่ะ
9ครับ
ผมยอมรับเลยว่าไม่มีอะไรในหัวเลยตอนนี้จริงๆก็เลยต้องตอบเป็น
9ตอบตัวเอง
ใช่เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย
ทำไมถึงได้ชื่อว่า9
เกิดวันที่9เดือน9เวลา9โมง
ก็เลยตอบตัวเองเพราะคิดว่าอย่างน้อยเรามั่นใจว่าเราโสดเงี้ยเหรอ
9โสดนะครับ
โสดไหม
โสดครับผมแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยบวกกับการที่ทำงานหนักแล้วเครียดมากๆเลยเพราะว่าหลายอารมณ์มากๆแล้วเลยอยากจะมองหาสัตว์เลี้ยง ใช่มันอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้แล้วช่วงนี้ผมหาสัตว์เลี้ยงจริงจังมากถึงขั้นหาที่พักที่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ อะไรก็อาจจะมาในรูปแบบนี้ก็ได้
ก้าวปรึกษาพี่ได้นะที่บ้านพี่มีหมา12ตัว
วิผมขอสัก2ตัว
หนูไม่ได้ไม่ต้องไปเอาของเขาเอาแม่ลูกอ่อนไหมลูกเอาไหม
เลี้ยงง่ายกว่าหมาอีก
ใช่ ง่ายกว่าหมาแหละแม่ลูกอ่อนอะ
แต่ออนตอบว่าราศี
ตุลค่ะ
แจ็คกี้
แจ็คกี้
ตอบพี่แจ็คกี้ค่ะเพราะว่าคิดว่าพี่แจ็คกี้เหมาะกับความรักที่ดี
โอ้ย ขอบคุณนะน้อง
เราจะไปอวยพรแบบรอไปงานแต่งแล้วหนูรอรับดอกไม้จากพี่แจ็คกี้เลย
นี่ เราเป็นคนต่อไปเหรอ เอาเขาจะแต่งอีกตั้ง20 กว่าปีนะ นานไปอยากมีแฟนเนี่ย
ตอนนี้ยังค่ะคือตอนนี้หนูก็โฟกัสที่งานค่ะ
แยมตอบราศี
ตุลแจ็คกี้
แจ็คกี้จ้ะ
ทำไมคุณตอบแจ็คกี้เยอะวะ
เอาไม่รู้จะตอบใครจริงๆอ่ะ แต่ว่าคือ ก็ โสด เห็นว่าโสดก็เลยแบบว่าเผื่อความรักดีๆเข้ามาในชีวิตพี่แจ็คกี้
คนก็อยากอวยพรไง
ใช่
ขอให้วันหนึ่งแบบว่าผู้ชายที่เราหมายปองหันมามองเรา
ใช่
ยังรักอยู่ไหม
ชอบเหมือนเดิม
แต่ไอ้เกมมีแฟนยัง
ยัง
แต่ตาลึกลักนะ
หนูไม่รู้อะไรเลยอย่ามาถามหนูหนูไม่รู้
อ๋อจริงๆเราชอบเกรทวรินทร์เหรอ
ชอบสเปคแบบพี่เกร
ชอบ
สเปคแบบพี่เกรทวรินทร์
อ๋อ
ก็แบบลุงลงเลยเนี่ย
ไม่เห็นต่างกันเลย
อันนี้คู่แข่งเกรท
อะไร
กะโหลกกะลา
มาถึงลุงลงค่ะ
ตุลครับแจ็คกี้
เราไปตอบเหมือนเขาอ่ะ
ข้อนี้ตัดไปเลย2คนหรือ3คนก็ได้ลุงโน้ตลุงลงป้าหนูเล็ก
ต้องได้ธงแล้ววันนี้
ลุงไม่คิดว่าเป็นตัวเองบ้างเหรอ
คือจริงๆแล้วน่ะมันความมาเป็นลุงก็ได้แต่ว่าสามารถที่จะเลิกกับแม่เฟิร์นได้อยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีคนใหม่เข้ามาในชีวิตลุงนี่เยอะมากเลย
คือเลิกกับแม่เฟิร์นไปแล้วเราพาคนใหม่เข้าบ้านได้เลย
สามารถเลยเพราะอะไรรู้เปล่าดูสภาพยังไม่ได้แก่ยังไม่ได้อะไรยังมีกำลังวังชาแข็งแรง
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้59แล้ว10 ปีที่หุ่นดีมาตลอดการออกกำลังกายคือการทำให้ร่างกายเนี่ยมัน
มันดีที่สุด
แต่คุณทำร้านอาหารด้วยไง
อาหารออกมาเนี่ยลุงเนี่ยเป็นคนรีวิวเองหวานเลยหนังหมูเลยกุ้งทอดซอสกินมันอะอะไรที่มันออกมาจากครัวเราต้องโตกินก่อนเลยอะแล้วกินบางทีมันต้องกินเยอะๆอะ
แล้วทำยังไงอะลุง
ผู้มีพระคุณของลุงลงไม่ใช่โน้ตเชิญยิ้มแล้วนะ
อ้าวเปลี่ยนแล้วเหรอ
เป็นพี่มิกพี่เบนซ์แล้วนะ
มันยังไง
เขาแนะนำลุงว่าเอ้ยสิ่งเนี้ยดีลุงไปลองดูแล้วตอนเนี้ยพี่เบนซ์ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วนะพี่มิกเนี่ยเปลี่ยนเข็มขัดเนี่ยล่นมา2รูเลยนะ
เขาเห็นว่าพี่เบนซ์แบบ
เขาอ้วนเป็นเพื่อนง่าย
เขาก็แบบ
อ้วนเป็นเพื่อนอ้วนเป็นเพื่อนเลยล่ะลุงก็เลยลองแล้วก็ปฏิบัติตามแล้วก็มันได้ผลกับตัวลุงเอง
คืออะไรอ่ะ
นี่เลยผลิตภัณฑ์ของดรจิวไคโตซินกับคาร์โบโฟตัวนี้เขาคิดค้นมา5 ปีแล้วนะเก่งตัวนี้แต่ก่อนเนี้ยมันพอดีแต่ตัวนี้มันจะต้องจับอยู่ตลอดเวลาเพราะมันหลวม
กินยังไงล่ะลุง
กินแบบหนักๆไปทางของมันนี่อย่างนี้เลยครับกระปุกแดงดูแลส่วนวันไหนกินเกี่ยวกับของหวานของอะไรอย่างเงี้ย
เบเกอรี่
นี่กระปุกเหลืองดูแล ลุงเนี่ยมั่นใจในดรจิวเพราะว่าเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วลุงใช้ทาหน้า เซรั่มเน้นเลยนะต้องออกกำลังกายควบคุมอาหารทานอาหารให้ครบ5 หมู่พักผ่อนให้เพียงพอตัวนี้นะเป็นเพียงตัวเสริมเท่านั้นนะ
ครับพี่ลองอยากรู้ว่าข้างในเขาก็เป็นส่วนผสมอะไรยังไงคนอยากหาข้อมูลเพิ่ม
ใช่
ทำยังไง
add ไลน์เข้าไปที่ดรจิว dr.jills หรือจะสแกน QR code ก็ได้หรือจะโทรไปที่ 021146118 โปรโมชั่นสุดคุ้มราคาพิเศษเลยสำหรับ 200 ท่านแรก add ไลน์เข้าไปเลยนะ ไลน์ add dr.jills หรือจะสแกน QR code หรือจะโทรไปที่ 021146118 ถามรายละเอียดเขาเลยวันนี้ลุงลงเอามาฝากดาราทุกคน
ขอบคุณครับ
ฟันทิ้งกันสิคะ
ครับผม
อาจารย์หลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้รักเก่าไปรักใหม่มาคือราศี
ราศี
ไม่น่าเชื่อครับ ราศี
ร่วมเปิดศึกโดย AIS 5G ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าดรจิว G5 Essence Plus ดีน่าโทนิวน้ำเต้าหู้ออร์แกนิก
อาจารย์หลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้รักเก่าไปรักใหม่มาคือราศี
ราศี
ไม่น่าเชื่อครับ ราศี สิงห์ครับ
เฮ้ย
เก้าครับ ตอบตัวเองเพราะไม่กล้าตอบใครเลยถูกเลยได้หนึ่งธง
ราศีที่ในช่วงนี้รักเก่าไป รักใหม่มาได้แก่ชาวลัคนาราศีสิงห์ฟันธงครับ ต้องฟันธงก่อนเลยเรื่องนี้เรื่องดีนะครับในความหมายก็คือว่าใครที่มันแบบคาราคาซังอ่ะ ไม่จบไม่สิ้นนะยืดเยื้อยันเยอะ ดึงเกมแต่ไม่ สรุปมันจะถึงจุดเปลี่ยนแล้วในวันที่4ถึง26กันยายน เหตุผลเพราะว่างี้ครับ ท่านที่เกิดลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ดาวเจ้าเรือนคู่ครองหรือความรักเนี่ย โคจรเข้าสู่เรือนสู่ภะในราศีเมษเป็นเทวีโชค ตั้งแต่30มีนาที่ผ่านมาก็จนถึงต้นปี66นะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร เลิกจมกับความทุกข์ในความรัก เลิกกับรักเก่านะจะที่บ้านเกิดหรือที่บ้านใครก็ตามทีแต่มันไม่ได้ดีขึ้นเลยเลิกจบดีเดี๋ยวรักใหม่มานะไฉไลกว่าเดิมแล้วถ้าเกิดดีอยู่แล้วล่ะ คู่เดิมๆที่มีลูกมีเต้ามีครอบครัวฐานะมั่นคงแล้วล่ะมันก็จะมีบรรยากาศที่สร้างให้เกิดรักใหม่ๆเช่นไปทบทวนรักนะตอนนี้ประเทศก็เปิดแล้วก็บินไปญี่ปุ่นด้วยกันทั้งครอบครัวหรือไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวเหนือไปเที่ยวใต้แล้วแต่เลยนะครับให้บรรยากาศของความรักมันชุ่มชื่นอีกอย่างนะย้ายค่ายดารานักแสดงไง ค่ายเก่าที่เคยรักย้ายค่ายใหม่ใช้ไรกว่าเดิมดีกว่าเดิมเรตติ้งดีมีงานมากขึ้นได้หมดเลยนะครับมีงานใหม่ๆกับสิ่งเดิมๆที่ถูกบล็อกไว้ด้วย ผลประโยชน์ตอบแทนหรือเงื่อนไขต่างๆเปลี่ยนใหม่ดีอย่างนี้นะครับไม่เกิดขึ้นกับคนเกิดราศีสิงห์ชัดเจนครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้รักเก่าไปรักใหม่มาได้แก่ชาวลัคนาราศีสิงห์ฟันธงครับ
อยากเป็นให้ไหมวันนี้จะเสกให้พี่มารักกับหนู
หรือว่าเราเล็งสัตว์เลี้ยงไว้เงี้ยเหรอ
ใช่เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมทำงานหนักมากแล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแบบ เหงาเวลากลับมาแล้วแบบไม่รู้จะบ่นกับใครหรืออะไรเงี้ยแล้ว
ไม่มีแฟนจริงเหรอ
ห้ามด้วย
ฮะแล้วก็ตัวเองเนี่ยคือแบบอยากเลี้ยงสัตว์มานานแล้ว
ขอเดาแมว
แมว
แมว อันนี้เขาดูมัน
ทำไมชอบแมวชอบแมวเพราะอะไร
เพราะว่าคือแบบน่าแกล้งครับเวลาเห็นน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากแกล้งจริงๆเราเป็นคนแบบว่าติดแกล้งอยู่แล้วติดเล่นอยู่แล้วอะไรเงี้ย
หนูเป็นคนที่ไหน
เป็นคนพะเยาครับ
อู้กำเมืองให้ฟังหน่อยจ้ะ
นะอู้กำเมืองกับคนพะเยาบอกว่าคนพะเยาติดตามผลงานของน้องอย่างเนี้ย
ฝากคนพะเยาติดตามผลงานของน้องด้วยนะครับ
นี่น่ารักนะเวลาคนเมืองพูดน่ารัก แล้วชอบคนเหนือด้วยกันไหมหรือว่าเราชอบคนใต้
ได้หมดเลยฮะได้หมดเลยฮะ
ลูกครึ่งชอบไหมลูกครึ่งชอบไหม
ก็ได้หมดฮะ
ได้หมดนะ
ตลกออกตลกตลกหน่อย
ได้ฮะ
ลูก
อ๋อ เดี๋ยว
บางทีไปเกาหลีมันไม่ได้พลาดจากเกาหลีก็ไอ้นี่แหละไอ้เก้านี่แหละ
เอ้ยลูกครึ่งแล้วก็เป็นคนสนุกสนานได้
เป็นคนตลกตลกเซ็กซี่
ชอบคนอารมณ์ดีอยู่แล้วครับ
อ้าวพี่เอง
ฉันเปิดโอกาสให้เธอแล้วจีบกันเป็นภาษาเหนือให้ดูหน่อยสิจ้า
ไม่มีแฟนแล้วกะเจ้า
ยังครับแล้วน้องละ
น้องก็ยังเหมือนมีแฟนเตือ
น้องขายได้ยัง
น้องขายได้อายจ้า
อุ้ยลอง
สาวใต้ไหมลองสาวใต้ไหม
ว่าเพื่อว่าเพื่อ กินข้าวแล้วไหม
ยังครับ
ชอบกินแกงไตปลาไหม
ชอบครับ แต่ผมไม่ชอบพี่ กระโดดโดนบังคับมา
เรามีสาวอีสานอีกคน
ไปตำส้มตำน้ำกันบอ
มักครับ
มักบอ
มัก
แซ่บเด้
ส้มตำ
บอ
เขาว่าไม่ใช่ส้มตำเขาบอกว่าบ่อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รายการเรามีแบบสี่ภาคเลย
เขาอยากชมเขาอยากชม
อยากชมน้องตั้งแต่ที่เดินเข้ามาแล้วพี่ฝนนั่งอยู่หน้าประตู แล้วพี่ฝนนั่งหน้าประตูอ่ะพี่ฝนจะไม่ค่อยเห็นเด็ก เดินผ่านหน้าเราแล้วก้มแบบเนี้ย เรารู้สึกประทับใจรู้สึกประทับใจน้องก้าวมากมันทำให้เรารู้สึก เด็กคนนี้น่ารักจังเลยแล้วเราอยากจะให้เขาโด่งดังแล้วก็เป็นที่รักของ
สุดยอดเลย
แล้วผมเจอเด็กคนหนึ่งอ่ะมันก็ไม่ทำมันไม่ทำแบบนี้ผมบอกทำไมไม่ทำผมทำอย่างนั้นไม่ได้ครับมันจะเหมือนคนอื่นมันก็เลยเดินอย่างนี้ ไอเด็กคุณ
มันเป็นความสวยงามของคนไทยโดยเฉพาะ เด็กๆที่อยู่ในวงการ นิดเดียวแต่มันมีเสน่ห์มหาศาลมาก
เราจะกี้ยังมองคุยกับไอซ์ว่าเขายกมือรับทุกคนที่เวลาบอกพูดถึงเขาตอบเขาอะไรเงี้ยอ่ะสุดยอดขอบคุณพี่ฝน
ครับพี่ฝนครับ
น้องก้าวแล้วตอนนี้ถ่ายทำละครที่เราจะได้ติดตามแบบเร็วที่สุดคือเรื่องอะไรจ๊ะ
ตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำละครเรื่องดวงใจเทวพรหมอยู่ฮะก็เป็นภาคต่อจาก เทพบุตรจุฑาเทพครับใช่
อันนี้เป็นลูกใคร
ลูกของคุณชายประวรรุตครับนั่นก็คือพี่โป๊ปนั่นเอง
ลูกพี่โป๊ปในเรื่องชื่อว่า
คุณสรุตครับ
คุณสรุต
หม่อมหลวงสรุต
หม่อมหลวงสรุต
แล้วไปถ่ายทำถึงเมืองนอกด้วยใช่ไหม
ใช่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็ไปถึงประมาณ2 อาทิตย์เลยฝากด้วยนะครับ
ก็คือมันเหมือนมี5เรื่องเหมือนกันอย่างนั้นไหม
ใช่ใช่มี5เรื่องก็แต่ละตอนก็จะมีอีกน้องๆอีก4คนครับ
มีใครบ้างลูก
ก็มีน้องเทพ กองทัพพีคน้องกราฟแล้วก็น้องไมกี้ครับผม
ครับ5คนรวมทั้งตัวเขาด้วยนะครับติดตามละกันนะครับผมเมื่อคุณชายมาทั้งทีนะครับกระผมไปเจอกับท่านอาจารย์มาผมก็เลย เช่ามาให้ คุณชายตรงนี้นะครับเหรียญพระราหูทวีโชคนะครับสถาบันพยากรศาสตร์นะครับสิ่งดีๆนะครับคนดีๆจะได้เข้ามาในชีวิตแล้วก็สุดยอดสีพึ่งขุนแผนมนตรานาคราชนะครับก็พูดจาอะไรคนจะได้รักได้หลงผมเอามาฝากคุณชายด้วยขอรับ
ขอบคุณครับขออนุญาตรับ
ข้อนี้นะคะมีคนตอบถูก1คนค่ะนั่นก็คือน้องก้าวนะคะเพราะฉะนั้นมี3คนไปจับทองนั่นก็คือก้าวแจ็คกี้แล้วก็ลุงลง รอบนี้นะคะคือรอบเงินขวัญถุงค่ะสนับสนุนโดย AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย
เอาละวันนี้3คน
ถือโอกาสให้เขา2คนจับก่อนเหลืออันสุดท้ายเป็นของลุง
โอเค
จริงเหรอกันเลยหนูว่าได้9อ่ะได้น้อง9งั้นหนูเรียงไปเลยน้อง9ได้
อันนี้เป็นของลุง
ก็จับสิครับ1 2 3
น้อง9
น้อง
และ9นะคะคือผู้โชคดีค่ะได้รับเงินขวัญถุง 10,000 บาทจาก AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย เชิญลิซ่าเลยค่ะ
ลิซ่ามาแบ่งครึ่งได้ไงจ๊ะอ้าวขอบคุณนะครับรับไป 10,000
ขอบคุณลิซ่าด้วยนะคะและขอขอบคุณผู้ร่วมศึกทั้ง 12 ราศีด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความสนุกแบบนี้ย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก 12 ราศี YouTube Polyplus Entertainment และ Instagram Polyplus จัดให้แล้วพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์ที่ 15
มาเช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก 12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้